ทรงผมไม่ได้ทำให้คุณดูดีนะครับ แต่ที่คุณเห็นว่าคนคนนี้เขาทำผมทรงนั้นทรงนี้แล้วเขาออกมาดูดี ไม่ได้ออกมาดูดี เพราะทรงผมครับ เขาออกมาดูดี เพราะตัวของคนคนนั้นมันดูลงตัวและมันดูเข้ากับผมทรง reference มา หรือว่าเอา reference มาจากเพจต่างๆ แล้วเอามาให้ผมดู แล้วบอกว่าเนี่ย เอาทรงผมทรงนี้ two block undercut หรืออะไรก็แล้วแต่อะหนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นศิลปินเกาหลีสักคนหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น ชาอึนอู ถามหน่อยครับว่าถ้าผมเป็นช่างตัดผมให้กับชาอึนอู ผมจะนั่งนึกไหมครับว่าผมจะต้องตัดออกมา two block undercut เจ็ดสิบ สามสิบ ร้อยห้าสิบ ร้อยแปดสิบ ผมจะทำแบบนั้นไหมครับ ลองคิดดีๆนะครับว่าผมจะทำแบบนั้นไหม แต่ทำไมแล้วในเพจเขาเอามาแชร์ เคยได้ยินไหมครับ อะไรที่ดูเหมือนคล้ายๆเป็นแบบนั้น ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นแบบนั้น เหมือนเรามีเพื่อนในลักษณะที่เหมือนเพื่อนอีกคนนึง แต่ในความเป็นจริงแล้วพอเอามาอยู่ใกล้ๆกันจริงๆ ก็ไม่เหมือนนี่หว่า แค่ดูเหมือนคล้าย แต่ไม่เหมือน แสดงว่าอะไรครับ มันมีรายละเอียดของความใช่และรายละเอียดของความไม่ใช่